มา ร่วมกันมากินข้าวร่วมกันนะครับเนื่องในโอกาสวันปีใหม่2559นะครับ บ่มีแนวให้ท่านผอครับมีแต่มาขอครับวันนี้มาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับ ลูกกับหลานนะครับในปี2559ครับ แต่ว่าเลยบ่ ให้พรทีเดียวหรอกครับผม บ่ให้เป็นคู่หรอกครับให้ทีเดียว เดี๋ยว เอามาพ่อใหญ่ไปไหน
เจ้าบัดนี้เจ้าไปยังไม่ใช่
มาถ่ายรูป
พ่อใหญ่เอาให้รอดเอาให้รอด
ถ่ายรูป
มีหยังมาฝากหลวงพ่อกับเขา ไอ้หอมนิ่นเขานั่นก็มาได้
ท่านบ่ล่ะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยว
เกี่ยวท่านอยู่
แก่ท่านอยู่ค่ะ
พูดแม่ผมเรียนแม่
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาฝากอยู่ครับ
เอาอย่ามาผู้เดียวอย่ามาผู้เดียว
ไป
ไปเป็นคู่ไปเป็นคู่มาผู้ใดมาครอบครัวกับไปเป็นครอบครัว
แนะนำซื้อ
แมนอยู่เด้เนาะสิ
เอิญมาไหนเอา
แนะนำแน่คอยหูจักแล้วแต่ว่าคอยบ่บอก
เจ้าก็บอกของข่อยให้เปียง เอิญซื้อเนาะ
สิว่าขันสิว่าท่านพ่อกินสักเล็กขนาดกับบ่คือเนาะ
หันมาทางผีจักหน่อยนะคะ
กันที่ว่าแล้วพวกกันบ่คือค่ะ
แต่ว่าได้พวกกับบ่คืออีกแม่ว่า เอามาคุณนายกันแล้วกันสิว่า
ว่าคุณนายใช่
ครับได้ละ
สั่งและคุณนาย
ท่านสังเวียนสังเวียน
ไปแม่
ท่านสังเวียนและคุณนาย
ควรกันเว้าเรื่องอาวุโสสู่ผู้อื่นไปก่อน
เฮ้ยข้าเรื่องอะไร
ไปแม่พี่สังเวียนเจ้า
ถ่ายรูป
ถ่าย
ให้กล้องนี่ก็ได้
เรา
รูปร่วมอยู่
เดี๋ยวมึงข่อยส่งขึ้นไล่คุ้มหา
ที่คือไล่กุ้มให้
เอาปีสังเวียนบ่ไปถ่ายอีกที
เอาหมูเจ้าปลากันเด้อไง
คุณครูสุริมนต์คุณครูไข่
มาพี่ไข่ พี่ไข่
เอาแก้วมา
เอาสั่น เอาทำหน้าที่แทนเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ
พี่ก้อง พี่ก้องเดี๋ยวพี่ก้องกับไปท่านไปได้
บ่ข่อยว่าไทยก็ได้ดอกบ่ บ่มันไปไทยให้
นี่ละว่าฉันว่า มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้วนี่ละว่าฉันว่า
คือจะคู่เรียนกับหนูใหญ่เนาะ
กำลังมาพอดี ก็จะคุยคนนี้ไป นี่นะ คนนี้ไป
เอาแล้วครอบครัว
ที่เ
ครอบครัวด้วยกัน
เอา1 2 3
อีกว่าน่ะ
ก็ละค่ะ
พี่น้องไม่อีกละ
เชิญครับเชิญ
เดินทางนะครับ
เราจะเดินทางแล้วใช่ไหมครับ
ผมยังไงก็
สวัสดีครับขอบคุณเยี่ยมครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ
ไม่ใช่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่รุ่นเสียงไม่ได้กิน ครับ
อายุเราเสียเลย
เสียแล้วครับ
อ๋อ กุ้งแก้วเดี๋ยวหายตัวไปเลย
เอาไป หมดแล้ว
โชคดีนะครับ
เกี่ยวเลย
ของแท็บเล็ต
เขาบอกว่าไทยร่วมกันเลยแค่ตัวไปเนี่ย
เดี๋ยว รับวันกันไหม
มาเดียวก็เลี้ยวเลย เขาก็ต้องไปหาอีก
ไม่ยังอ่ะ
ไปทุกคนแล้วก็ได้เกิดก้อนก่อย
ว่าต้องไปบ้านเลยเป็นว่า
งานยางน้ำ ตำรวจหลายด้าน
หากินง่ายกว่าเด้อ ไปมาที่นอนชัดมาดินะ
จะไปก็บ่ออก สังเวียนถ่ายรูปไปคอย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ก็ไปหาแจกการ์ดที่คนมากินงานของแจกงานเลย
ไปแม่กอง
อย่ารุ่นค่ะ
โอ้ย
อย่าพี่ไปกินน้ำเด้อ
รับความดีด้วย
ไม่ยังฝากน้องฝาก มีแล้วนั่งคนเดียวนี่ นั่งคนเดียวก่อนแค่นี้
พี่ย่าสิพันไทย
อันนี้สำหรับท่านผอกิติศักดิ์
ได้คุณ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 
และพวกค่ะ
เอานี่หลังก็เห็นเบิร์ด
และคณะภรรยา
เอาให้ท่าน
และคุณนายตัว
และคุณนาย
เดี๋ยวกล้องก็ไปสังเวียน
ครับท่านเป็นยังไงสองคนครับ
ถ้าอยู่เกิดก้อนเล่าเบิดเท่าไหร่
เอาละ
เออ
แม่ใช่
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน
ครับครับครับ
พี่ดวงพี่ดวง เราอยากถ่ายรูปอยู่ไม่ต้อง เจ้ากินผู้เดียวเด้อไม่ต้อง
กล้วยหนาไหมนะคุณแม่
เดี๋ยวก่อน
เอาสองเทียรถจับ
ต้องการคัดถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกกันนั่นแหละ
เดี๋ยวละคร
พี่ใครจะไปสีงามเสีย
เนี่ย
ยังบอกก็เห็นว่ายังได้ยิ
มาเจ้าเมาเรา
ไปท่านเจ้าเจ้าได้ไป
เอาหมอบได้
ให้รู้มาเนี่ย
เพื่อนเอาไหน
เจ้าไทยคนเนี่ยยันที่พ้นคนเดี๋ยวยันลงมา
เนี่ยเองเลยเหลืองนะเหมือนว่า
เปลี่ยนสิ เปลี่ยนไง
ที่บ้านอยู่
สีฟ้างามค่ะ
งามแล้วงาม
แต่ละผู้เจ้าสีนั่นหลัง
โอ้ยมัน
ต่างประเทศ
เดี๋ยวเห็นมองอีกคนไปหาตกลง
ไม่ได้จะได้สวย
มันชอบสีแดง
สีไหนสวยแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาเขียว
พิมพ์จากสีไหน
แม่เอ๋บ่ได้สีนั่นดำ
เอาว่าเนี่ยเอาสีแดง
เอาสีนี้มาสีนี้มาสีชมพูน่ะตัวมันสวยแล้ว
เป็นสีชมพูสวยเพื่อน
ใจแห้ง
อ้าวเปลี่ยนกันแล้วเปลี่ยนกันแล้วสีฟ้าสีฟ้าจะหอยสีฟ้า
น้อยต้องก็เรียกสีรถ
ไงล่ะป้าเปลี่ยนเนาะ
เงียบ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 นักเรียนเงียบ
เรียนม.3/2
เพื่อน ร่วมงานเก่า ที่ เคารพทุกคนครับ ผมก็รู้สึกผมกับแม่บ้านรู้สึกดีใจที่ ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ทุกปีทุกปีนะครับ ขอขอบคุณหลายที่มาเยี่ยมมายามวันนี้นะครับ ในโอกาสปีใหม่ ผมก็ขอ เชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งทั้งหลาย ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้อง เมืองสารคามเฮานับถือ ดานให้ เพื่อนร่วมงานเก่าทุกคนพร้อมครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในชีวิตราชการและชีวิตการและการงานมีความสุขตลอด ปี 2559 แม่บอกว่ายังบอก
อันมาถ่ายรูปร่วมเลยค่ะ ชุดหนึ่งอันข้างหลังและชุดหนึ่งข้างหน้าสีหน้าหลาย
กลางความบ่กลางความบ่
กลางข้างความอ่ะคุณบอกว่า
ผมว่าเอาส่งไล่ไปให้ได้อย่าลืม
เขาไล่กลุ่มยี่ปะลุงออกกล่องโอน
ย้ำ
เพราะยังจากเจ้ากล่องงามเจ้าค่ะ
จำดี
กว้างไปวุฒิสาว่า
กล่องพอแล้ว
ถ่ายบรรยากาศมาให้
เอาทายผมจะไปเขาหู
แมนอยู่
ไปตั้ง
มื่อหนาเอาสองอัน เปลี่ยนกันกันเลย
มาอย่ามาอย่ามา เปิดบ่ค่ะได้บ่ได้บ่ต้องถามสั่งค่ะ
ถ่ายก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาบัตรเดียวจะถ่ายก่อน
อ่ะหนึ่งสอง
ยังไงหน่อยดวงดวงยัง
แก้วลูกมาเตี๋ยหลาว่าเตี๋ย
นับ
หนึ่งสองสาม
เจ้าเปลี่ยนกันถ่ายแล้วอีกกองมา
เปลี่ยนนะแม่เปลี่ยนมา